สวัสดีครับผมอยู่ที่ภูเขาลาดนะครับ ตอนนี้ ระหว่างสถานีรถไฟภูเขาลาดกับนครราชสีมา โครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ จากกรุงเทพโคราช ในแบบเดิมเนี่ย ก็คือว่าทางรถไฟความเร็วสูงจะวิ่งระดับพื้นดินจากโคกกรวดมาจนถึงภูเขาลาดแล้วก็เริ่มยกระดับ เข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา แต่ว่าภายหลังเนี่ยมีการร้องเรียนมีการ เขาเรียกว่า พยายามที่จะ ผลักดันให้รถไฟยกระดับเนี่ย ยกตั้งแต่บ้านใหม่นะครับบ้านใหม่ภูเขาลาดนะครับบ้านใหม่บ้านเดือ ยาวเข้าถึงตัวเมืองนครราชสีมาเลยนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าปลาย สะพานยกระดับฝั่งภูเขาลาดยังด้วนอยู่แค่นี้นะฮะเพราะว่าข้อสรุปนี่ก็คือว่า ให้การรถไฟเนี่ยยกระดับตั้งแต่บ้านใหม่ นะครับบ้านใหม่ภูเขาลาด ยาวเข้าตัวเมืองโคราชไปลงอีกทีนู่นเลยฝั่งจีระเลยนะครับ น่าจะร่วมๆ10 กิโล10 กว่าโลได้นะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณ ตอม่อสุดท้ายของรถไฟความเร็วสูงฝั่งภูเขาลาดเนี่ยจะเป็นองศาที่ ลดระดับลง นะครับลดระดับลงมาสู่พื้นดิน แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะต้องมีการแก้แบบแล้วก็ ทำให้ มันเชิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะมันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงแหละ แต่ว่าก็โอเคตรงนี้นะฮะณจุดนี้ คานตอม่อสะพาน ของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 6-7 เมตรประมาณเนี้ยนะฮะ ประมาณ 6-7 เมตร น่าจะไม่ถึง 8 เมตรนะฮะ8 เมตรนี่น่าจะถึงปีกนู่นนะฮะ8 เมตร อันนี้น่าจะประมาณ 6-7 เมตร เห็นจะได้นะ ทีนี้ก็จะเป็นองศาที่ต้องปรับแก้ใหม่ก็คือ ต้องเชิดขึ้นนะครับ ไปทางบ้านใหม่ภูเขาลาดก็คือฝั่งทางนู้นนะครับ ทางสถานีรถไฟภูเขาลาดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ ไปทางโคราชนะครับ ไปทางโคราช สาเหตุที่ต้องมีการแก้แบบ เพราะว่ามีการ ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกัน แล้วก็ขอให้การรถไฟเนี่ยทำเป็นยกระดับผ่านบ้านใหม่ได้ไหมเพราะว่าตัวบ้านใหม่ภูเขาลาดเนี่ยเป็นหมู่บ้านสองข้างของทางรถไฟ แล้วก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีการสัญจรผ่านไปมา ทีนี้ถ้ามีรถไฟความเร็วสูงวิ่งบนพื้นดินเนี่ย นะครับ แล้วก็มีการทำทางลอดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาในการขยายผังเมืองในอนาคตของโคราช ซึ่งมีแนวความคิดว่าจะ ยกโคราชเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ในอนาคตเนี่ยนะครับ ซึ่งก็สอดรับกับนโยบายนี้นะครับกับแนวคิดนี้นะครับ ฉะนั้นการรถไฟก็เลยต้อง แก้แบบตรงนี้ใหม่นะครับ แต่ได้ข้อสรุปแล้วล่ะว่าจะมีการยกระดับจริงๆเนี่ยนะฮะจากบ้านใหม่ภูเขาลาดบ้านใหม่บ้านเดือนะฮะ บ้านเดือ ข้ามไปถึงตัวเมืองโคราชข้ามฟากไปเลยนะครับ ก็คือข้ามสะพานบายพาสเลี่ยงเมืองข้ามสะพานศรีมาธานีนะครับ เข้าสู่สถานี นครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นชั้น3นะฮะของรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ออกไปทะลุฝั่ง จีระนะครับ แล้วก็ไปลงอีกทีแถวแถวพะเนานะครับ ไม่ใช่สิ แถวแถวบ้านเกาะนะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นความเร็วสูงโครงการกรุงเทพโคราชหนองคายนะฮะก็น่าจะไปลงแถวแถวบ้านเกาะนะฮะจากแบบ ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับ พามาดูกันว่ามีการก่อสร้างเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ ระหว่างสถานีรถไฟภูเขาลาดกับนครราชสีมานะครับ บริเวณตอม่อสุดท้ายนะครับ